สวัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านรวมถึง เอฟ ซี ช่องบัวลักษณ์หนึ่งห้าเก้าและผู้ที่เข้ามาติดตามรับฟังรับชมในคลิปนี้ด้วยนะคะซึ่งคลิปนี้เป็นของชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะประจำเดือนพฤษภาคมการงานการเงินโชคลาภสุขภาพและความรัก เดือนพฤษภาคมนี้มีดาวย้ายหลายดวงเลยนะคะประมาณหกดวงด้วยกัน ซึ่งมีดาวพุธดาวราหูดาวพฤหัสบดีแล้วก็ดาวอาทิตย์ดาวเสาร์ดาวพระเกตุส่วนดาวพระพุธนั้นย้ายสองครั้งเพราะว่าเดินสื่อเดินอย่างรวดเร็วเราจะมาดูตัวตนตนุรักษ์ของชาวลัคนาราศีพิจิกเป็นดาวอังคารแล้วก็อีกภพเรือนคืออริปัญหาอุปสรรคและหนี้สินในช่วงจังหวะนี้นะคะดาวอังคารยังคงสถิตอยู่ในราศีกรกฎซึ่งเป็นภพสุภะแล้วก็ได้ตำแหน่งนิจด้วยนะคะตำแหน่งนิจหมายถึงต่ำต้อยด้อยค่าไร้ชื่อเสียงไร้ซึ่งอิทธิพลนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะนี้ตัวตนของชาวลัคนาราศีพิจิกอาจจะมีเรื่องของความที่ท้อแท้เบื่อหน่ายขี้เกียจ อ่อนล้าอ่อนเพลียอ่อนพลัง หรือถ้ามีเรื่องปัญหาหรือความเจ็บป่วยก็อาจจะมีเล็กน้อยไม่ค่อยมากมายเท่าไหร่มันดีตรงที่อริมันได้ตำแหน่งนิจนะคะดาวอังคาร ทำให้ตัวตนของชาวลัคนาราศีพิจิกพลอยอ่อนล้าอ่อนแรงอ่อนพลังไปด้วยนะคะแต่อย่างไรก็ตามมันขึ้นอยู่กับการกระทำของตัวเองนะคะถ้าเมื่อไหร่ที่ดวงดาวมันอ่อนพลังแต่ตัวเองนั้นต้องพยายามอึดสู้นะคะพยายามขนขวายพยายามขยันขันแข็งต้องสู้กับดวงดาวให้ได้เราอย่าไปตามดวงดาวเมื่อดวงดาวบอกว่าอ่อนแรงอ่อนพลังเราก็อ่อนเพลียเพลียแรงไปด้วยมันไม่ใช่นะคะมันขึ้นอยู่กับตัวตนของตัวเราเองถ้าเรารู้สึกว่าเราต้องหาเงินหาทองมาสู่ตัวเองเราต้องขนขวายหางานทำนะคะอาจจะเป็นช่องทางพิเศษที่สองที่สามก็ได้ถ้าเรามีหนี้มีสินที่จะต้องปลดปล่อยที่จะต้องใช้จ่ายเยอะแยะเราต้องพยายามนะคะเราอย่าอยู่กับที่เราอย่านิ่งอยู่กับที่เราอย่าปล่อยให้ดวงดาวนำทางเรานะคะ อ่าส่วนในเรื่องของการงานของชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นดาวการงานเป็นดาวอาทิตย์ใน วันที่ สิบสี่ เมษายนแล้วนะคะดาวอาทิตย์นั้นย้ายเข้าสู่ราศีเมษในภพอริปัญหาอุปสรรคได้ตำแหน่งมหาอุดด้วยเพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะหนึ่งเดือนเต็มที่ดาวอาทิตย์สถิตอยู่ราศีเมษนะคะตั้งแต่ที่ สิบสี่ เมษายนถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ชาวลัคนาราศีเมษอาจจะมีปัญหามากเกี่ยวกับเรื่องบางสิ่งบางอย่างหรืออาจจะมีเรื่องของความเจ็บป่วยหรือถ้าจะแก้เคล็ดก็หมายความว่าคุณจะต้องทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการแก้ไขปัญหาแก้ไขความเดือดร้อนเรื่องของการที่อาจจะไปก่อหนี้ยืมหนี้ยืมสินมานะคะมาใช้จ่ายในครัวเรือนใช้จ่ายในธุรกิจอะไรแบบนี้เป็นการแก้เคล็ดได้นะคะเพราะว่าได้ตำแหน่งมหาอุดถ้ามีหนี้สินก็มีมากถ้ามีเรื่องของปัญหาก็มีมากนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องแก้เคล็ดด้วยการที่คุณจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการแก้ไขปัญหาอาจจะเป็นลักษณะของการขายสมุนไพร ขายยารักษาโรค ขายเอ่อเอ่อความที่แก้ปัญหาใบหน้าเป็นสิวเป็นฝ้าอะไรพวกนี้ก็เป็นไปได้นะคะเอ่อแล้วก็ เรื่องการเงินนะคะของชาวลัคนาราศีพิจิกการเงินนั้นเป็นดาวพฤหัสบดี ซึ่งดาวพฤหัสบดีมีสองภพเรือนคือกระดุมพระการเงินรายได้แล้วก็ปุตตะการได้เริ่มอะไรใหม่ๆการพบรักใหม่การที่เกี่ยวข้องกับบุตรหลานบริวารคนที่มีอายุน้อยกว่าในวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวพฤหัสบดีจะยกย้ายแล้วนะคะหนึ่งปีเต็มยกออกจากราศีพฤษภเข้าสู่ภพเรือนมรณะในราศีมิถุนเป็นเวลาหนึ่งปีกว่าๆนิดๆนะคะแต่ว่าช่วงปีนี้เป็นปีที่เดินผิดปกติบ้างนะคะเพราะว่าในช่วงแรกที่เดินเข้าไปสู่ราศี มิถุนนั้นนะคะในภพเรือนมรณะนั้นก็ได้เดินเสิร์ชเดินอย่างรวดเร็วด้วยนะคะ ทำให้ในช่วงจังหวะนี้ชาวราศีพิจิกในเรื่องของการเงินนั้นอาจจะต้องมีการริเริ่มอะไรใหม่ๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทางเกี่ยวข้องกับเรื่องของการขนส่งระบบโลจิสติกอะไรแบบนี้เกี่ยวข้องกับลักษณะของความเจ็บป่วยเกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพเกี่ยวข้องกับเรื่องของการที่อาจจะมีลักษณะของการที่เป็นเคสๆเป็นงานๆจบเป็นวันๆจบเป็นเรื่องๆจบเป็นโครงการไปก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะเอ่อแล้วก็เดี๋ยวพอประมาณวันที่ วันที่สองตุลาคมดาวก็จะย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎนะคะซึ่งยังไม่ครบปีเลยนะคะเดินเสริญแดงอย่างรวดเร็วเข้าสู่ราศีกรกฎในภพสุภาช่วงจังหวะนี้ให้ฉกฉวยไว้เลยเพราะว่าได้ตำแหน่งมหาอุดด้วยนะคะมหาอุดหมายถึงยิ่งใหญ่หมายถึงบุญบุญสูงแรงมีอิทธิพลมีชื่อเสียงมีเกียรติยศนะคะอยู่ในภพสุภะสุภะหมายถึงความสุขความสำเร็จความเจริญความรุ่งเรืองทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแดนไกลเพราะฉะนั้นคุณจะต้องริเริ่มอะไรใหม่ๆในเรื่องของการงานมันจะก่อเกิดเรื่องของความเจริญรุ่งเรืองก่อเกิดเรื่องของความสุขก่อเกิดเรื่องของการที่คุณจะได้มาซึ่งเรื่องของการเงินแบบมากมายนะคะในช่วงจังหวะที่มันอยู่ในราศีกรกฎนะคะแล้วเดี๋ยวพอประมาณวันที่เอ่อเดือนธันวาคมนะคะมันก็จะถอยหลังเข้าสู่ราศีเมถุนอีกครั้งในภพเรือนมรณะนะคะถ้าคุณอยากจะได้เงินทองตามที่ว่าก็ให้ทำงานอย่างที่แม่หมอบอกไปข้างต้นนั้นนะคะ ส่วนเรื่องของโชคลาภนั้น โชคลาภของชาวราศีเมถุนอ๋อขอโทษนะคะชาวราศีพิจิกนะคะ ดาวพระพุธนั้นนะคะเป็นลาภะแล้วก็เป็นมรณะ ลาภะนั้นในวันที่หนึ่งพฤษภาคมเวลา สิบหกจุดยี่สิบเอ็ด นาฬิกานะคะเดินเสิร์ชเดินอย่างรวดเร็วเข้าสู่ราศีเมษซึ่งมีดาวอาทิตย์อยู่ก่อนหน้านี้แล้วนะคะดาวอาทิตย์เป็นกัมมะ เเพราะฉะนั้น เรื่องของลาภผลผลประโยชน์ของคุณได้มาจากการงานนะคะได้มาจากการงานเป็นการงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนเกี่ยวกับเรื่องของอาจจะเป็นสินเชื่อไฟแนนซ์อาจจะเป็นการติดตามทวงหนี้อะไรก็ก็ได้นะคะจะเป็นการที่คุณจะได้มาซึ่งลาภผลผลประโยชน์แบบมากมายถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการเสี่ยงโชคนั้นเอ่ออาจจะช่วงจังหวะนี้ยังไม่ค่อยจะแนะนำเท่าไหร่นะคะเอ่อเพราะว่าดาวปุตตะซึ่งเป็นการเสี่ยงโชคนั้นก็อยู่ในภพเรือนมรณะนะคะเอ่อแล้วก็ถ้าไปอยู่ในสุภาพเมื่อไหร่ก็เสี่ยงนะคะชาวราศีพิจิกนะคะเอ่อแล้วก็ในช่วงของวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมดาวพระพุธ ซึ่งเป็นเอ่อการที่ เกี่ยวข้องกับโชคลาภนั้น จะย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภในภพปัตตนิคู่ครองคนรัก ถ้าคุณเสี่ยงโชคคุณก็เอาจาก เลขของคู่ครองคนรักหรือถ้าคู่ครองคนรักฝันก็เอาที่คู่ครองคนรักฝัน หรือจากเลขบัตรประชาชนหรืออะไรก็ตามแต่ที่เกี่ยวข้องกับคนรักคู่ครองนะครับถ้าจะเสี่ยงโชคนะคะ ส่วนสำหรับเรื่องสุขภาพนั้นดาวพระพุธก็เป็นมรณะซึ่งในช่วงวันที่หนึ่งพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเวลา สิบหกจุดยี่สิบเอ็ด นาฬิกาดาวพระพุธก็ย้ายเข้าสู่ราศีเมษไปอยู่ในภพเรือนอริเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องของความเจ็บป่วยหน่อยนะคะเพราะว่ามีดาวอาทิตย์อยู่ด้วยได้ตำแหน่งมหาอุดในภพอริด้วยอริหมายถึงความเจ็บป่วยด้วยนะคะแล้วก็มรณะก็ถึงหมายถึงความเจ็บป่วยด้วยเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังนิดนึงในเรื่องของความเจ็บป่วยนะคะในช่วงที่ดาวพระพุธอยู่ในที่ราศีเมษแล้วพอวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดดาวพระพุธก็จะย้ายเข้าสู่ปัตตานีคู่ครองคนรักราศีพฤษภนะคะ ต้องระมัดระวังคู่ครองในช่วงจังหวะนี้นะคะอาจจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับที่คู่ครองมีความเจ็บป่วยก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ส่วนสำหรับความรักความสัมพันธ์สำหรับคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วมี สามีภรรยาอยู่แล้วมีคู่ของตัวเองอยู่แล้วนะคะคบค้าสมาคมกันมานานเป็นแฟนกันอยู่กินด้วยกันแบบทดลองก่อนก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ความสัมพันธ์ในช่วงจังหวะของเดือนพฤศจิกายนนี้ดาวปัตตานีคู่ครองเป็นดาวพระศุกร์ ซึ่งดาว พระศุกร์นั้นมันเดินวิปริตเดินแบบผิดปกติมากในช่วงตั้งแต่ ยี่สิบแปด มกราคมเป็นต้นมามันยังคงสถิตอยู่ในราศีมีนในภพปุตตะนะคะ ซึ่งก็หมายความว่าชาวลัคนาราศีพิจิกนั้น จะได้พบรักใหม่อยู่เสมอหรือว่าบางครั้ง ดาวพระศุกร์มันได้ตำแหน่งมหาอุดนะคะแต่ก็อีกภพเรือนคือปัตตานีคู่ครองคนรักและก็วินาศนะด้วย บางครั้งบางคราวในคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนั้น ก็จะทำให้มีเรื่องราวเกี่ยวกับการที่อาจจะมีการริเริ่มทำอะไรใหม่ๆในเรื่องของการทำงานหากินที่เกี่ยวข้องกับการอยู่เบื้องหลังนะคะหรืออาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศหรืออาจจะเป็นลักษณะของคนรักคู่ครองอาจจะมีปัญหาบางสิ่งบางอย่าง ที่อาจจะสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวลัคนาราศีพิจิกได้นะคะหรือในช่วงจังหวะนี้ชาวลัคนาราศีพิจิกอาจจะมีเรื่องของมีบุตรท้องได้ด้วยเช่นกันนะคะส่วนสำหรับคนโสดนั้นดาวพฤหัสบดีเป็นปุตตะแล้วก็เป็นกระดุมพระก็วันที่สิบสามพฤษภาคมย้ายเข้าสู่ราศีมิถุนในภพเรือนมรณะเพราะฉะนั้นความรักใหม่ๆในช่วงจังหวะนี้นะคะของเดือนพฤษภาคมเอ่อจะพบรักจากคนไกลหรือคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเอ่อความเจ็บป่วยหมายถึงอาจจะเป็นแพทย์พยาบาลหรือเป็นหมอเป็นเอ่อคนที่มีการทำเกี่ยวข้องกับเรื่องของผลิตภัณฑ์ยาสมุนไพรอะไรแบบนี้หรือคนไกลนะคะต้องเดินทางไปไปมาๆแบบนั้นก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะหรืออาจจะพบรักกับคนที่เขามีความเจ็บป่วยอยู่ในตัวเองนะคะในช่วงจังหวะนี้เดือนพฤษภาคมอย่างไรก็ตามแม่หมอก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพิจิกทุกคนทุกท่านมีแต่ความสุขความโชคดีในทุกๆเรื่องนะคะสำหรับวันนี้คลิปนี้แม่หมอก็จบลงเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ